โอ้โหไปไงวะเนี่ย โอ้โห หมดแรงแล้ว วันนี้มา The Parq นะปกติอาจจะปีน The Parq วันธรรมดาใช่ไหมแต่วันนี้มาเสาร์อาทิตย์เพราะว่าอากาศจะมาถ่ายวิดีโอ แล้วก็พา เพื่อนร่วมทางหนึ่งคนเห็นไหมเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เพื่อนร่วมทางที่ บอกว่า รถติดมากพ่อเมื่อไหร่จะถึง แต่วันนี้รถติดมากจริง ออกจากบ้าน กี่โมงวะ5 โมงมั้ง นี่6:30 นึกว่าวันเสาร์อาทิตย์รถจะไม่ติดแต่กลายเป็นว่ารถติดกว่าวันธรรมดาอีก ก็เดี๋ยวไปปีนกันวันนี้อากาศจะมาปั้น project แหละแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนคงต้องพามิกิไปเดินก่อนแหละ ไปวิ่งสวนตอนนี้ก็กำลังจะไปละ หาทางออก นี่คือทางออฟฟิศเหรอนี่ คิดว่าวันนี้หวังจะคนไม่เยอะนะ นี่ที่อาร์ตเดินแปลกๆว่าอาร์ตลากมิกิไปด้วยนะ มิกิผิดทาง วันนี้กะจะมาปั้น project ต่อ ที่คิดว่าน่าจะเห็นอาตกตลอดแหละไม่รู้จบหรือเปล่าด้วย ให้ดูลูกแทนแล้วกันดูหน้าน่าจะเบื่อ ไปไหนมิกิ ยืนไปไหนเนี่ย มันไม่อยู่ตรงกลางเลยอะ สูงสูง นี่มีคนยืนจังก้าอยู่ แมวหน้าไปชิดขนาดนั้นมิกิ ชิลเลยเมื่อกี้ ชิลเลยค่ะ เมื่อกี้กำลังรอปล่อยอยู่แป๊บนึงนะ รอปล่อยอ่ะ พร้อมยังเมื่อกี้ ไปค่ะไปแล้ว ไปนู่นแล้ว ที่ประจำมิกิแถวนี้ ใครที่มาปีน The Parq ก็สามารถพาลูกของตัวเองขึ้นมาชั้น3ได้นะ เมื่อเราเข้าใจผิดว่าคนจะน้อยแต่จริงๆวันนี้คนเยอะมากแต่ว่าโชคดีงานเขาจบไปแล้วก็เลยคนน้อยลง เพิ่งรู้ว่าจริงๆเอาจริงๆไม่เคยแบบมาถ่ายเพราะจริงๆเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดใครรู้จักอาร์ตเป็นการส่วนตัวก็ใครรู้จักอาร์ตเป็นการส่วนตัวดินพัน อาร์ตอ่ะจะเดี๋ยวนี้จะปีนที่นี่แล้วเพราะว่าอาร์ตทำงานที่ตึกนี้ใช่ไหมแต่ว่า ไม่เคยถ่ายแบบคอนเทนต์ที่นี่ลงจริงจังเลยนอกจากสเปรย์บอลครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็เลยคิดว่าจะมาถ่ายที่นี่แหละ เอ๋ ที่พันนิ้วไปไหน อ๋ออยู่นี่ วันนี้หลักๆก็คือที่จริงอยากแนะนำให้ทุกคนมาปีน wall ใหม่ที่เขาเพิ่งเซตนะ wall ที่อยู่ใกล้กระจกทางออกมากที่สุด wall รอบนี้เขาเซตสนุกมากเลย อาร์ตมี project อยู่หลายอันมากแล้วก็รวมถึงอันเก่าด้วยอันหนึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้จะปีน project ด้วยแล้วก็ปีนอันที่พยายามจะปีน route ใหม่แล้วกันแล้วก็ปีน warm จะได้เห็นทุก route ในนี้อะไรแบบนี้ โอเคมิกิไม่รู้อยู่ไหน โอเคเดี๋ยวเจอกัน เหมือนจะไปพิเบตะ เขียวหมดแล้วเขียวฟ้า แอบดับเลยนะ อันนี้เหมือนจะไม่เคยปีนฮะ ไม่ดำ ยังไงวะเนี่ย ต้องลอง ไม่ยากเท่าไหร่ แต่พอสูงเอื้อมถึง มีหลุดแปลกๆที่เป็นแคมปัสด้วย อ๋อ อ๋อ ยังไงวะ หลุดอะไรวะ ไม่ชอบเลย เดี๋ยวเราเริ่มเป็นฟ้าม่วงกัน เป็นโหลดที่ปีนไม่ได้ อุ้ย shit โอ้โห หมดแรงแล้ว อ๋อ เราเป็นฟ้าม่วงให้จบกันเถอะ จะได้เปลี่ยนรูท ไม่อยากปีนแล้วจริงๆ ยังไม่ทันปีนก็ปั๊มแล้วเนี่ยจริง โอ้ รูทที่ปีนไม่จบสักที โอ้โห แล้วคือแขนแม่งอย่างนี้เลยนะ แต่ว่ายังไงดีวะ
ทิ้งน้ำหนักลงมา ถ้าอันนั้นสูงไปลงลงมาล่างก็ได้
น่าจะต้องตัวนั้นเออ
เพราะว่ามันขนใช่ปะล่ะ แล้วถ้า แล้วก็ย้ายเท้ามาเรื่อยๆแบบสมมตินี้แบบเท้าอยู่นี่อยู่ก็ย้ายอย่างนี้ย้ายมาจนเท้าอยู่นี่
อันนี้เหรอ
แล้วค่อยคอส
เดี๋ยวลองดู
แต่ว่าถ้ามันสูงอ่ะ อาจจะไม่ต้องเหยียบตัวใหญ่ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าบางคนละไซส์เลย
ลุ้นแบบ passion ประจำวัน โอ้ ลุ้นหมด passion ประจำวัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคถึงเวลาปั้น project กันแล้ว แต่ก่อนจะปั้นกันอยากแชร์อะไรนิดนึง ล่าสุดเพิ่งทำ playlist ที่เป็นไอ้นี่มา Miki Climbing ก็คือ ก็มีเพลงที่อาร์ตฟังเวลาปีนนะ จริงๆเดี๋ยวโอ้ยอันนี้เกินหยุดสุดแค่นี้นะ เดี๋ยวคิดว่าแชร์ในเพจแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนมาช่วย recommend กันดีกว่าว่าเราควรจะฟังอะไรเวลาปีน โอเคไหมโอเคเดี๋ยวไปลุย project กัน โอ้โหไปไงวะเนี่ย
เที่ยวไม่รู้จะออกไปยังไงต่อ
เห็นลิงก์มาบอกว่าพี่ต้องกล้าเหยียบตัวนี้ แล้วก็มาท่านเนี่ย แต่แบบเห็นแล้วแบบ โอ้
โดนสีเขียวอะ LV อะ
เหมือนเหยียบต่ำแล้วเหยียบดิโอเคอยู่ งัดไม่ออกอ่ะแต่พอเหยียบลงมาแล้วมันเหยียบดีขึ้นอ่ะเหยียบมุมๆนิดนึงอ่ะ
ไม่เขาจับปุ๊บอะ เนี่ยวอลนิดนึงก็ได้ เราพูดถึงไง
โอ้โห ไม่น่ายกขาเลยน่าจะโทรแล้วปล่อยขาไปเลยพี่นะ
อ๋อใช่เขาเห็นตอนแรกที่ดีไซน์คือแบบปล่อยขาแล้วค่อยเอาขามา
ใช่ ใช่ แล้วค่อยมาที่หลัง
พอจับปุ๊บเดียวขามาแล้วก็ดีไซน์
ใช่เพราะรู้สึกพอเอาขาแล้วมันตัวมันขดๆ โอ้ ต้องสูงขึ้นอีกอ่ะ เดี๋ยวจะปีนอีกทีแล้วจะเปลี่ยนหลุดแล้วลุยครั้งสุดท้าย โอ้ย มือหลุด เราเปลี่ยนหลุดปีนกันดีกว่า สีเขียวสีเขียวแอบม่วงเหมือนกัน ตัวขดมากข้างบน อีกหนึ่ง project โอ้ ก็ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วมาปิดคลิป <laughs> วันนี้ก็คือ project จริงๆก็ไม่จบหรอกแต่ว่าก็ได้ route อะไรใหม่ๆหลาย route อยู่ก็ถือว่าโอเคแหละแต่ว่าหมายถึงว่า project ที่เราปีนน่ะก็มี progress มากขึ้นสำหรับอาร์ตก็ถือว่าโอเคแล้วแค่ปั้นแล้วอยากให้ตัวเองบาดเจ็บสำหรับอาร์ตก็เพียงพอแล้วแหละก็มิกิก็คือพอไปถึงมันตลกมากอาร์ตไม่ได้ถ่ายไว้คือไปถึงปุ๊บ มิกิก็คือนั่งรออาร์ตที่หน้าประตูทางเข้าของไอ้StoneGoat The Parq ใช่ป่ะอยากจะกลับบ้านก็เลยมานั่งกดดันพ่อตรงประตูกระจกวันนี้คือไปถึงปุ๊บมิกิก็คือกดดันเลยก็คือวิ่งข้างบนเสร็จแล้วก็กดดันจะกลับบ้านแล้วแล้วเนี้ยว่าพ่อพาหนูมาทำไมใช่ไหมคะนี่ให้ดูอุ๊ยขอโทษให้ดู หนูง่วงแล้วค่ะพ่อโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย